สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube ช่องสำรองช่องหนึ่งให้คุณติดตามรับฟังกันนะครับมากันที่เรื่องแรกกันก่อนนะครับก็เป็นกระแสข่าวกอสซิปนะครับในเรื่องของฟากุนโด เปสตรีนะครับแล้วก็มีเรื่องของกระแสเกี่ยวกับการเพิ่มเติมตำแหน่งแบ็กซ้ายรายใหม่ด้วยนะครับในช่วงตลาดกลางซีซั่นซึ่งตามรายงานล่าสุดนะครับบอร์ดบริหารระดับสูงนะครับรวมไปถึงเอริก เทนฮากเนี่ยเตรียมการในเรื่องของการจัดการตัดสินใจเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะช่วงกลางซีซั่นนี้ครับหรือว่าในช่วงมกราคมต้นปีหน้านั่นเองนะครับในกรณีของฟากุนโด เปสตรีเนี่ยนะครับที่โอกาสกับทีมขึ้นลงเนี่ยนะฮะก็มีโอกาสย้ายทีมเหมือนกันนะครับแล้วก็การย้ายทีมของฟากุนโดอาจจะเกิดขึ้นโดยการที่นักเตะรายนี้เตรียมย้ายทีมในรูปแบบการย้ายแบบถาวรไปเลยนะครับซึ่งมีหนึ่งทีมที่ให้ความสนใจอยู่นั่นก็คือ บียาร์เรอัล นะครับทีมดังจากลีกสเปนนะฮะที่กำลังมองหาตัวแทนแทนที่เยเรมี่ ปีโน่นะครับดาวเตะตัวเก่งของทีมนั่นเองนะครับซึ่งดูเหมือนว่าทางสโมสรก็อาจจะมีการพิจารณาปล่อยตัวด้วยนะแต่ยังไม่ชัดเจนว่าทางฝั่งของแมนยูเนี่ยจะมีการเคาะแบบยืมตัวหรือว่าแบบถาวรส่วนทาง บียาร์เรอัล เนี่ยน่าจะสนใจซื้อแบบถาวรไปเลยนะครับก็รอติดตามกันในเรื่องของอนาคตของทางฟากุนโด เปเยสตรีนะครับส่วนเรื่องของเฟเดริโก ดิมาโกครับแบ็กซ้ายของอินเตอร์มิลานเนี่ยนะฮะล่าสุดตามรายงานจากข่าวกอสซิปของฝั่งอิตาลีอย่างกัลโช่เมกาโต้ครับมีการระบุกันออกมาครับว่าแมนยูตกเป็นข่าวแสดงความสนใจเดมาโกแบ็กซ้ายของอินเตอร์มิลานในช่วงตลาดกลางซีซั่นนี้ครับเพื่อแก้ปัญหาเกี่ยวกับผู้เล่นได้รับบาดเจ็บในตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาครับแบ็กซ้ายตัวหลักของแมนยูเนี่ยมีอาการบาดเจ็บทั้งลุคชอทั้งมาเลเซียนะครับมีอาการบาดเจ็บบ่อยครั้งนะฮะแล้วก็ล่าสุดไปยืมเรเกรอนเข้ามาในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่ว่าใช้ไปเพียงไม่กี่เกมครับเรเกรอนก็มีอาการบาดเจ็บอีกครั้งนะฮะก็คือรวมกันแล้วเนี่ยแมนยูมีนักเตะได้รับบาดเจ็บตำแหน่งแบ็กซ้าย3รายรวดเดียวนะครับทำให้ก็ต้องมีการแก้ปัญหาในช่วงเวลาที่ผ่านมาโดยการเอาเซนเตอร์ไปยืนนะครับกองกลางไปยืนหรือว่าเอาดาโลไปยืนเพราะฉะนั้นแมนยูเนี่ยก็คิดว่างั้นก็แก้ปัญหาหานักเตะที่มีความฟิตพร้อมใช้งานนะครับแล้วก็คุณภาพดีอยู่แล้วลิสต์รายชื่อที่โผล่ขึ้นมาก็คือเดมาโกนี่แหละนะฮะที่แมนยูให้ความสนใจนะครับแล้วก็ราคาค่าตัวของนักเตะรายนี้ อาจจะอยู่ประมาณ 50 ล้านยูโรได้ครับหรือว่าประมาณ 43 ล้านปอนด์นะครับที่อินเตอร์มิลานพร้อมพูดคุยหรือว่าพร้อมที่จะเจรจานั่นเองนะครับโอเคก็นี่คือเรื่องของเกี่ยวกับกระแสข่าว gossip ขาเข้าแล้วก็ขาออกนะครับช่วงต้นคลิปส่วนแผนการของสโมสรแมนยูแบบระยะยาวนะครับแมนยูเนี่ยจะมีการลดค่าเฉลี่ยเกี่ยวกับอายุตำแหน่งกองกลางลงมาอีกนะครับเพราะว่าณตอนนี้นะครับค่าเฉลี่ยนักเตะในตำแหน่งกองกลางแมนยูเนี่ยมันมีค่าเฉลี่ยอายุเยอะจนเกินไปนะครับอย่างเช่นเอริกเซนคาเซเมโร่อย่างเงี้ยนะฮะก็อายุเริ่มมากแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีการลดเรื่องของค่าเฉลี่ยอายุลงมาเริ่มจากแมนยูไปเซ็นเมสันเมาส์กันเข้ามาครับในช่วงวัย24 ปีใช้งานได้อีกยาวนะครับแล้วก็จะมีการเพิ่มเติมกองกลางเจนใหม่เข้ามาในอนาคตอีกนะครับตอนนี้ก็มีคอบี้ไบนูขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็จะมีกองกลางรายใหม่เข้ามาในช่วงซัมเมอร์ด้วยที่เป็นนักเตะหน้าใหม่บวกกับนักเตะที่มีอยู่ที่อายุยังไม่มากแล้วก็พวกบรรดาดาวรุ่งที่มีแววในทีมนะครับก็จะดันขึ้นมานี่คือสิ่งที่แมนยูเตรียมวางแผนที่จะทำในอนาคตข้างหน้านี้นะครับส่วนในเรื่องของไทเลมาเลเซียที่หายหน้าหายตาไปเลยครับเจ้าตัวเนี่ยกำลังฟื้นฟูเกี่ยวกับเรื่องของอาการบาดเจ็บที่บริเวณหัวเข่านะครับมาเลเซียได้รับบาดเจ็บบริเวณเข่าตั้งแต่ช่วงฤดูกาลที่ผ่านมานะครับแล้วก็ตอนแรกเนี่ยแมนยูมีการจัดการโดยการฉีดยาแก้ปวดไปแต่ว่าสุดท้ายนักเตะเนี่ยทนไม่ไหวครับมันเป็นอาการบาดเจ็บที่รุนแรงแล้วก็แมนยูก็ต้องมีการส่งนักเตะรายนี้เข้ารับการผ่าตัดทันทีนะครับซึ่งคาดกันว่ามาเลเซียจะกลับมาในช่วงก่อนปีใหม่นี้นะครับก็อีกไม่กี่สัปดาห์อีกไม่กี่เดือนนะครับส่วนในเรื่องของจอห์นนี่แวนนะครับจอห์นนี่แวนเนี่ยก็เหมือนกับจะมีอาการบาดเจ็บนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยนะฮะก็มีการ confirm ว่านักเตะเนี่ยโอเคนะครับแล้วก็น่าจะพร้อมสำหรับในเกมนัดถัดไปนะครับก็มีการหวั่นๆอยู่ถ้าอีแวนเจ็บอีกกองหลังตัวกลางเนี่ยมันก็เหลือน้อยลงไปแบบเรื่อยๆนะครับส่วนในรายของอาราบัตนะครับข่าวออกมาก่อนหน้านั้นนะครับหรือว่าล่าสุดนี่แหละมีการรายงานจากสื่อของฝั่งชาติของทางอาราบัตนี่แหละมีการออกมาให้ข้อมูลนะครับว่านักเตะรายนี้นะครับมีอาการบาดเจ็บนะฮะแล้วก็ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมชาติด้วยนะครับก็คือไม่ได้รับโอกาสนั่นเองนะฮะเดี๋ยวรอมาเช็คกันอีกรอบหนึ่งนะครับก่อนเกมที่แมนยูจะทำการแข่งขันในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะครับแล้วก็ประเด็นของทางราสมุสฮอยรุนนะครับที่เป็นประเด็นดราม่ากันในสังคมออนไลน์นะครับมีการตอบโต้กันนะครับฮอยรุนกดแบบสุดคมนะครับช่วยให้ทีมชาติเดนมาร์กเฉือนชนะซานมาริโนไป 2-1 นะครับแล้วก็เจ้าตัวเนี่ยเหมือนกับมีการให้สัมภาษณ์นะฮะมีการแบบเปิดเผยหลังเกมแล้วกันว่าคู่แข่งฝ่ายตรงข้ามเนี่ยพยายามเล่นงานตนนะฮะให้แบบมีอาการบาดเจ็บแบบรุนแรงนะครับแล้วก็ตามรูปภาพเนี่ยก็คือเหมือนกับไปแทงเข่าจากด้านหลังอ่ะแล้วมันไปโดนหลังของฮอยรุนนะครับซึ่งฮอยรุนเขาก็มองว่าก็โชคดีนะที่คู่แข่งเนี่ยไม่โดนใบแดงคือแบบไม่โดนอะไรจากผู้ตัดสินมากนักอะนะฮะแต่การแทงเข่าบริเวณนั้นน่ะหรือว่าการเล่นแบบนี้มันรุนแรงเกินไปมันเสี่ยงที่จะได้รับบาดเจ็บแล้วก็ฮอยรุนเขามีอาการบาดเจ็บบริเวณดังกล่าวอยู่แล้วนะครับมันก็เลยเป็น สิ่งที่ฮอยลุนเนี่ยไม่ค่อยเห็นด้วยเลยนะครับแล้วก็ผู้ตัดสินก็ไม่ได้แบบมีการคุมเข้มสักเท่าไหร่นะครับมันก็เป็นการโต้เถียงกันไปพอฮอยลุนพูดแบบนั้นเนี่ยนะครับทางฝั่งคู่กรณีเนี่ยก็มีการโพสต์อะไรบางอย่างนะครับซึ่งคู่กรณีเนี่ยก็มีการโพสต์ออกมานะครับว่าเหมือนกับทางฮอยลุนเนี่ยเล่นแบบเหยาะแหยะไปนะครับโดนนิดโดนหน่อยไม่ได้เพราะว่าทุกวันเนี่ยมี VAR คุณก็อาจจะแบบมีการล้มเพื่อแกล้งทำเรียกจุดโทษนู่นนี่นั่นเรียกฟาวล์นู่นนี่นั่นนะครับเล่นแบบเหยาะแหยะแต่ถ้าเกิดย้อนไปเมื่อ15ปีก่อนเนี่ยนะฮะนั่นคือฟุตบอลอย่างแท้จริงนะครับเป็นแบบลูกผู้ชายเตะบอลจริงๆนะฮะไม่มีเหยาะแหยะแบบนี้นะครับพอมีการโพสต์แบบนี้ลงไปเนี่ยนะครับคู่กรณีของทางฮอยลุนนะที่มีการแทงเข่าใส่นะครับสุดท้ายเนี่ยโดนทัวร์ลงนะครับแฟนบอลโดยเฉพาะแฟนผีเนี่ยลงไปยำซะเยอะเลยฮะแล้วก็ตอนนี้มีการปิด IG ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคือตั้งค่าเป็นแบบส่วนตัวนะฮะไม่ให้แบบว่าคนบุคคลสาธารณะทั่วไปเนี่ยเข้ามาเห็นได้นะครับก็เป็นเรื่องราวในสังคมออนไลน์ที่ดุเดือดพอสมควรนะครับทีนี้มุมมองจากสื่อของฝั่งเดนมาร์กเนี่ยเขาคอมเมนต์อย่างไรนะครับมี2กระแสกระแสแรกเนี่ยก็มีการชมเชยฮอยลุนนะครับที่ทำผลงานได้ดีมีความดุดันมีความกระตือรือร้นนะครับแล้วก็กดสกอร์ได้แบบเฉียบคมนะครับมีความอันตรายในกรอบเขตโทษนะฮะตัดออกมาก็ได้ประมาณ7เต็ม10ด้วยกันนะครับนี่คือแบบอีกสื่อหนึ่งนะสื่อแรกนะครับแต่อีกสื่อหนึ่งเนี่ยเขามองว่าคือฮอยลุนเนี่ยต้องมีการปรับปรุงในเรื่องของสมาธินะครับเพราะว่ามันมีบางจังหวะที่ฮอยลุนเนี่ยสมาธิหลุดไปแล้วก็อาจจะโดนคู่แข่งเนี่ยเล่นงานก็ได้เพราะว่าในเกมนัดดังกล่าวเนี่ยฮอยลุนโดนเล่นงานค่อนข้างเยอะถ้าเกิดฮอยลุนแบบไปโต้เถียงไปออกไม้ออกมือเนี่ยอาจจะโดนคู่แข่งเล่นงานก็คือเข้าทางคู่แข่งอ่ะคู่แข่งเนี่ยล้มตัวโดนผลักนิดเดียวล้มตัวอะไรประมาณนั้นนะครับเดินไปแบบเบียดเสียดนิดหน่อยล้มตัวอะไรประมาณนั้นแล้วก็ฮอยลุนอาจจะโดนใบเหลืองถึงขั้นใบแดงก็ได้เพราะฉะนั้นคุณควรที่จะมีสมาธิแล้วก็ควบคุมสติให้ดีกว่านี้นะครับแต่ในเรื่องของพลังงานเรื่องของการเล่นเกมรุกแรงต่างสื่อจากฝั่งเดนมาร์กเนี่ยเขาก็มีความคิดเห็นในทิศทางเดียวกันก็มีส่วนร่วมแล้วก็ทำประตูให้กับทางทีมชาติได้แบบสุดคมเลยนะครับนะอีกหนึ่งกระแสครับที่เกี่ยวข้องกับโปรแกรมทีมชาติครับก็คือมาคารัสฟอร์ดนะครับที่นัดนี้ก็ทำประตูได้ด้วยนะครับในเกมล่าสุดที่เอาชนะอิตาลีได้ 3-1 ด้วยกันนะครับก็ภาพรวมเนี่ยนะครับสื่อของฝั่งอิตาลีเขาตัดเกรดกันออกมาครับว่าแรดฟอร์ดเนี่ยตัดเกรดกันออกมาค่อนข้างได้สูงมากๆครับเกือบเต็ม10เลยนะฮะถึงแม้ว่าแรดฟอร์ดจะมีผลงานที่ไม่ดีกับทางสโมสรครับแต่ว่าในเกมทีมชาติที่เจอกับอิตาลีเนี่ยทางตุโต้เมกาโต้เนี่ยเขาก็บอกว่าแรดฟอร์ดมีการเล่นเกมรุกที่โดดเด่นนะครับมีการสร้างความอันตรายนะฮะแล้วก็การจบสกอร์ในจังหวะนั้นเนี่ยเป็นการโซโล่ที่ทำได้ดีแล้วก็จบสกอร์ได้แบบเฉียบคมมากๆนะครับก็เลยตัดเกรดกันออกมาก็คือเกือบ10เต็ม10อะนะฮะก็เป็นมุมมองของฝั่งสื่อของอิตาลีนะครับที่มีการกล่าวชมผลงานภาพรวมของแรดฟอร์ดในเกมวันนี้นะครับส่วนแฮร์รี่แม็กไกวร์ครับก็ออกมาเรียกร้องให้แฟนบอลอย่าโห่ใส่นักเตะหลังจากที่จอร์แดนเฮนเดอร์สันเนี่ยเป็นรายล่าสุดครับที่ตกเป็นเหยื่อนะฮะมันไม่สมควรทำนะครับคือมันเป็นคนใน ชาติเดียวกันน่ะไม่ควรที่จะโห่อะไรประมาณนั้นนะฮะก็มีการออกมาเรียกร้องหน่อยว่าเบาได้ก็เบานะครับนะอย่างน้อยเนี่ยก็เป็นคนสัญชาติเดียวกันแล้วก็เรื่องของมิเชลฟันเดอร์คลาร์กนะครับก็มีข้อมูลที่น่าสนใจเหมือนกันตอนนี้ก็เริ่มที่จะมีกระแสออกมาแบบเรื่อยๆนะร้อนแรงขึ้นแบบเรื่อยๆนะครับตามรายงานล่าสุดเหมือนกับว่ามิเชลฟันเดอร์คลาร์กเนี่ยพร้อมที่จะรับฟังข้อเสนอในการเป็นกุนซือคนใหม่ของทางอาแจ็กซึ่งตอนนี้ทางฝั่งอาแจ็กเนี่ยเขาก็กำลังค้นหากุนซือรายใหม่ที่เป็นฝีมือดีนะครับแล้วก็มิเชลฟันเดอร์คลาร์กเนี่ยก็เป็นที่รู้จักในสโมสรอาแจ็กอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเคยทำงานร่วมกับเทนฮากก็คือทั้งคู่ทำงานที่อาแจ็กมาก่อนนั่นแหละนะครับความสัมพันธ์เนี่ยก็เต็ม 100% นะฮะตอนนี้เหมือนกับทางฟันเดอร์คลาร์กเองก็พร้อมที่จะไปรับงานบทบาทใหม่จากการเป็นผู้ช่วยเนี่ยก็เลื่อนขึ้นมาเป็นผู้จัดการทีมนะครับทำงานเองแบบเต็มตัวดูบ้างนะครับก็นี่คือข้อมูลที่มีการระบุกันออกมาแต่ว่ารอสื่ออังกฤษแบบสื่อดังๆนะเขามีการระบุกันออกมาก่อนนะครับส่วนใหญ่ตอนนี้มันเป็นข่าวออกมาจากฝั่งของสื่อฮอลแลนด์นะครับที่มีการระบุกันออกมาเนาะมันก็ยังแบบ 50-50 อยู่นะครับแล้วก็ทางสโมสรมีการอัปเดตล่าสุดนะครับในเรื่องของศูนย์ฝึกนะครับหรือว่าห้องรับรองของทีมฟุตบอลหญิงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าการสร้างใหม่การปรับปรุงใหม่อะไรใหม่ๆเนี่ยนะฮะของทีมฟุตบอลหญิงเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับก็ภาพเนี่ยผมดูแล้วนะฮะแล้วก็การตกแต่งภายในก็ถือว่าสวยงามนะครับเนี่ยคือหน้าตึกนะฮะก็เขียนอย่างชัดเจนนะครับว่าทีมฟุตบอลหญิงนะครับแล้วก็นี่ครับคือห้องภายในครับเป็นแบบพวกฟิตเนสนะครับพวกแบบโรงยิมต่างๆนะครับแล้วก็จะมีพวกแบบอุปกรณ์ภายในที่ทันสมัยเพิ่มขึ้นแหละนะครับเพราะว่ามันเป็นการสร้างใหม่ด้วยนะครับเป็นการแบบว่าอัปเกรดใหม่นะฮะห้องแต่งตัวห้องรับรองอะไรต่างๆก็ดูดีขึ้นนะครับดูสะอาดนะฮะดูใหม่เลยนะครับเนี่ยมีอ่างมีห้องเก็บตัวอะไรต่างๆนะครับนี่ห้องรับประทานอาหารนะครับก็ดูแบบใสสะอาดชัดเจนนะครับหลังจากที่มีการโต้แย้งกันว่าช่วงหนึ่งเนี่ยคือทีมฟุตบอลหญิงเนี่ยมันมีการตั้งมาสักระยะหนึ่งแล้วแต่ว่าโดนวิพากษ์วิจารณ์ว่าทีมฟุตบอลหญิงเนี่ยไม่มีห้องรับรองนะครับแล้วก็ห้องเก็บตัวอะไรต่างๆคือมันแบบไม่มีอย่างเป็นทางการอ่ะแล้วมันก็ไม่มั่นคงแล้วก็เหมือนกับว่าเป็นสถานที่ที่แบบไม่เหมาะสมกับทีมฟุตบอลหญิงนะครับแตกต่างจากทีมฟุตบอลหญิงทีมอื่นๆที่เขามีแบบห้องรับรองมีสถานที่สำหรับทีมฟุตบอลหญิงโดยส่วนตัวจริงๆนะครับคือของทีมฟุตบอลชายมันมีอยู่แล้วแต่ว่าทีมฟุตบอลหญิงเนี่ยมันเพิ่งแบบมีการแบบว่าปรับปรุงมีการสร้างขึ้นมาล่าสุดนี้เองนะครับก็มีการอัปเดตให้เราได้เห็นกันตามรูปภาพนี้แหละนะครับก็ดีแล้วนะครับที่มีการปรับปรุงกันไปคือพูดง่ายๆครับว่าขับเคลื่อนด้วยแรงด่าถ้าเกิดแบบไม่มีแรงด่าจากแฟนบอลจากแบบหลายๆส่วนเนี่ยก็ไม่มีการปรับปรุงกันหรอกนะฮะโอเคตามนี้นะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ